ไม่
ไม่ทำได้เลย
ฉีกมาเป็นแบบนี้เลย
สับปะรดไหม
สับปะรดมาก
อือฮะ
กินได้เลยอะ
400ไม่ขาย
เธอสบู่สับปะรด กูนึกว่าสับปะรด
สับปะรดหนองคายสับปะรดสับปะรด
เออ
ขึ้นเบสโดยใช้น้ำมันถั่วดาวอินคาตัวนี้ครับไม่ได้ใช้กลีเซอ
เออ เออ
อืม
รีน เอาตัวนี้ไปทำ
พี่เจ๊เอาไหม เม็ดเนี้ย
ไม่อยากกินของกินอยากกินนี้
จะกิน
เดี๋ยวนะเอาถุงหนึ่ง
ของกินเอาอีก ได้
เดี๋ยวใครมาเอานะฮะ
ได้เดี๋ยวพี่แขกมาเอากิโลกับ
ไซส์ใหญ่อะไรเอา
เอาโลไปเลย
ที่ราคาพิเศษ
ได้ สวัสดีค่ะ
ดิฉันแนะนำมีกาแฟรักษาสุขภาพ มาจากแม่ฮ่องสอน มีนมธัญพืช
มากกว่าจะพยายามเพิ่ม
มียา
เอาอะไรมารู้มาให้ฉันอมเมื่อกี้ เป็นกระชายชุ่มคอมาก
ลูกอมกระชายแก้เจ็บคอแก้ไอเป็นกระชายป่าปีหนึ่งเก็บได้แค่ครั้งเดียวเอง
ปีหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวซึ่งดีมาก
100 กิโลสกัดเหลือแค่โลเดียว ใช้ดีถ้าใช้แบคทีเรีย
เธอตอนแรกกิน ไปเหมือนขนมจีนน้ำยาสักพักมันชุ่มคอมาก
ค่ะ
จากที่ไออยู่เนี่ย
อันนี้ยาสีฟันแก้เหงือกบวมอักเสบ
อ้าว
รางวัล44ประเทศเหรียญทองไทยทอง
อืม
ถ้าเสียวฟังใช้2 วัน ช่วงตักเป็นแผลร้อนในอักเสบก่อนนอนทาตื่นมาพรุ่งนี้เช้าหาย
ได้หมด
ถ้าฟังย่อนี่นะ1 สัปดาห์กระชับเอง
อืม
นี่เป็นสินค้าธรรมชาติออร์แกนิก100%
ค่ะ
ลองดูก่อนไล่เป็นเรากินได้นะน้ำเองทำจากน้ำแร่
อืม
อย่างเช่นตัวเป็นทำจากยางพาราเป็นแล้วไม่จิ้มเหงือกไม่ขึ้นเชื้อราอันหนึ่งใช้6
เออ
เดือน
ค่ะ ก็ดีแน่นอน
มีโฟมล้างหน้า
แม่ฮ่องสอน
แม่ห้องสอบก็มีโฟมล้างหน้าโฟมล้างหน้ายาสีฟันแปรงสีฟันกาแฟมีหมด
เฮ้ยมีกาแฟด้วย
เดี๋ยวส่งให้
มีคนบอกแม่ค้าเป็นคนจีนเหรอคะ
ลูกหลานจีนอากงอาม่ามาจากจีนก็เลยคุยไม่ชัด
เออคุยไม่ชัดค่ะถ้าชักไปคุยไปเนี่ยอันตราย
อันนี้ยาหม่องไพเซ่งดีมากเป็นธรรมชาติเป็นขิงป่านะ
เออหอมอ่ะ อืม เออยาหม่องดี
ขิงป่า
เนี่ยลม
ขิงป่า
อ่า
ยาหม่องดีมาก
อืมดี
ถ้าเวลาปวดเส้นตึงไม่ต้องนวดแค่ถูๆไว้มันก็คลายเอง
ชอบไหมคะ
อันนี้น่าสนใจ
อย่าชงให้ชิมอ่ะอย่ากินนะ
ชอบไหม
อาชงชิม
ชงเลยกินชิมเลย
แต่แขกไม่กินกาแฟนี่แต่ไปแทน
ไม่ดื่มจะพี่เจสซี่กิน
เออก็จะอร่อย
เดี๋ยวมาอุ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่ขายอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ ผักบุ้งทะเลค่ะ
มันคืออะไร
โลชั่นผักบุ้งทะเลค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ของญี่ปุ่น จะบอกว่ามันเป็นตัวแก้แพ้นะคะ กันยุง
นี่คุณแม่เขาลองอยู่กันยุงได้ด้วย
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ โดยที่ไม่มีตะไคร้หอม
คืออะไรครับ
เออ
สำหรับคนที่แพ้ตะไคร้หอมจะแพ้กลิ่นอะไรเงี้ย
ธัญพืช
ผักบุ้งทะเลของเราเป็นผักบุ้งทะเล คือออร์แกนิกอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าผักบุ้งทะเลมันไม่มีใครไปฉีดยานะ
อ่า เมกะบางนาค่ะ
ค่ะเมกะบางนาค่ะ แวะมาได้ค่ะงานมี
ฉันเคยมีความหลังกับผักบุ้งทะเลโดนแมงกะพรุน
อะไร ใช
หรอ
่
เราต้องวิ่งไปหาผักบุ้งทะเลมา
อ๋อผักบุ้งทะเลที่เราไปแมงกะพรุนอ๋อคนก็รู้แล้ว
ใช่ แล้วมันตัวนี้นะมันดีมากตัวไหนรู้ไหม
เกิดภูเก็ต
มัน
อันนี้กินได้เป็นธัญพืช
ลดผื่นผด
ร้อนนะร้อนร้อน
อันนี้บำรุงกระดูกแคลเซียม
เออ
หลังมีสักไม่ถึงขวบนะไม่ให้กินนมกินตัวนี้แทงอ่ะ
พูดนะคะพี่เย็นไหม
อ๋อ
ตัวนี้มีประโยชน์
ตัวนี้มันจะ
ขายเก่งมากเลย
อืม
มากๆ
อร่อย
ขายเก่งมาก
อร่อยค่ะ ชิมไหมคะอร่อยค่ะ
อืม นมธัญพืชชิมเลยคุณพี่อร่อยมาก
เป็นธรรมชา
ที่ดูนี่
อุ้ยใครชอบงานแบบนี้เนาะ มาที่ถูกต้องมาก
มาที่นี่ถูกต้องมากของเป็นแบบออร์แกนิกของทุกอย่างนี่
โน อันนี้คือแพ็ค
ก็จะมี expert นะคะ
สวัสดีค่ะของเราเป็นแลบผลิตเครื่องสำอางนะคะ
ลพบุรีนะคะ
เราเป็น OEM เป็นสายแลบด้วยค่ะ เป็น lab scale ค่ะ
นี่ ก็ไม่ได้ขายกันเล่นๆน่ะขายจริงๆ อันนี้จันทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่มากับทุเรียนเหรอคะ
ฮะหมดที่สวนหมดไปแล้ว
หมดแล้วเหรอฮะ
มีอยู่สองต้นเองอ่ะ
เสียใจ เหรอฮะ
อันนี้ยาดีมากเลยนะคะ
ยาอะไรคะคุณพี่
ยานวดดีมาก
ละลายทำ
เขามีลูกค้าเขานะเขามีลูกค้ายานวดนะขายดีมากนี่
เป็นลูกค้าประจำ
เป็นลูกค้าประจำนี่เขามาซื้อเองนะ
ขับรถมาซื้อเลยนะคะ
มาจาก
ขับรถมาซื้อมาจากบางแคตัวแรงมาก
บางแค
หาว่าไปนะ งานอยู่ที่เมกาบางนานะ
ลานน้ำพุ
ลานน้ำพุเลย
8-12
8-12 นะ เนี่ยไม่ต้องอธิบายเยอะลูกค้าเขาเต็ม ของเขาดีจริงสวัสดีค่ะร้านลีร้านลีมีอะไรบ้างคะร้านลี
ครีมโบหิมะค่ะ
อ๋อก็จะมีครีมบัวหิมะ
ค่ะ
เป็นสกินแคร์แล้วเขามีลงมีลายเป็นเรื่องเป็นราว
นี่หอมพรีเซนเตอร์หอมพรีเซนเตอร์ไม่ใช่หอม
เอาไม่ใช่แต่เหมือนมาก
ได้นะคะ เอาเบอร์โทรไปดูก่อนก็ได้ค่ะ
นี่แล้วก็มีเบอร์ชงเบอร์ชัวร์ให้อย่างนี้สำหรับใครที่ต้องการแบบว่าผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะตรงนี้เขามีหมดเลยออกเสียงว่าอะไรเคอร์ฟี่
โซเฟีย
เคอร์เฟีย เคอร์เฟียนะคะ โอ้ยตรงนี้พัดลมว่าดีเจ้าสุพรรณบุรีสวัสดีค่ะสุพรรณบุรี มีอะไรบ้างคะสุพรรณ
มีแชมพูครับ
ยายแขมาถูกทางด้วยแชมพู จ่ายละ
เซรั่ม
อ๋อก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องผมโดยเฉพาะ แล้วก็มีสบู่ดับกลิ่นกายด้วยระดับพรีเมียม โอ้
แบบธรรมชาติใช่ไหม
น่ารัก เป็นของธรรมชาติเป็นของออร์แกนิกซึ่งจริงๆแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าโอ๊ย บางทีเราอาจจะรู้สึกอ่ะก็ต้องยอมรับว่าอาจจะใช้แบรนด์ทั่วไปแต่บางทีออร์แกนิกเนี่ยหลายๆร้านเนี่ยเขาเปิดบูธต่างประเทศนะ แล้วเขาก็ขายในต่างประเทศด้วย
เป็นเทรนด์ที่ต่างประเทศกำลังแบบนิยม
แล้วมันเป็นเทรนด์นะคะอันนี้ก็
นี่เขามีโปรด้วยซื้อครบ1,000
ซื้อครบ1,000
ได้ ครีมนวดสมุนไพร
ซื้อนวด1,000ได้ครีมนวดแล้วก็มี voucher จากทางงานให้อีกเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าคืออะไรนะคะแล้วก็คุณแม่ก็จะมีพวงมาลัยอันนี้ Amazing มากใครที่อยากไหว้พระหรือว่ามีดอกมะลิไม่อยากเปลี่ยนนะก็จะเป็นพวงมาลัยที่ทำมาจากกระดาษทิชชู่
เธอรู้ข้อมูลแล้วเหรอเนี่ย
สวยมาก เหมือนพวงมาลัยจริงแล้วก็จะมีดอกไม้แบบนี้นะเธอช่วยกันลดโลกร้อนเนาะน่ารักมากเนี่ย
เลย
แม่ยานางชอบเอาไว้บนรถ อันเล็กๆเก๋ๆกรุบกริบกะปิน้ำปลาราคาน่ารักด้วยนะครับคุณแม่จากราชรีเนาะ ราชรีบ้านลุงลงปะ ราชรี
คนละอำเภอ อธนา
แล้วก็นี่นครปฐมก็จะมากับตุ๊กตาสวัสดีค่ะตุ๊กตาผ้าถักใช่ปะ
งานผักครับ
น่ารักมากเลยเธอแล้วก็จะมีพวงกุญแจน่ารักน่ารักเป็น handmade
กิฟติดผม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ที่หนีบผม
ที่หนีบผม อยากอุดหนุนนะคะแต่พอดี
ผมยาวชอบถักเปีย
ผมยาว ซะด้วยไม่มีผมนะคะสมุทรปราการแม่หวัดดีมีอะไรบ้างแม่จ๋า
ค่ะ มีแชมพูสระผมครีมนวดอาบน้ำมีสบู่
แชมพูครีมด้วยอาบน้ำ
จ้ะสครับขัดผิว
Top to Toe มีสครับขัดผิวด้วย
อันนี้ขัดแล้วไม่ต้องล้างออกค่ะ เป็นโลชั่นได้เลย
เอาเหรอ อ๋อขัดโอ้ยสครับเก๋มากขัดแล้วก็คือเป็นโลชั่นไปเลย
ค่ะ
อันนี้ ตัวนี้เลิศ
อันนี้เป็นเม็ดของแอปริคอตอะค่ะ เป็นผลไม้เมืองนอก
อ๋อเป็นตัวจากแอปพลิคอตบวยฉันไง
แอปพลิคอต
นะคุณแม่น่าจะ featuring กับบวยรัศมีนะคะ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะนี่ก็สมุทรปราการเหมือนกันสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ปิดผมขาวเนาะ
ขาวค่ะ
ธรรมชาติเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสบู่อะไรนาเวล
นาเวลค่ะ
ส้มนาเวล
สบู่ส้มนาเวล
นาเวลค่ะ
เนาะ สบู่แบบว่าล้างหน้าอาบตัวได้
ตัวมันไม่ได้มันเปลืองค่ะ
มันเปลือง
เออ ใช้กับหน้าดีกว่า
สบู่ก็ทำมาดีเกินเอาไว้อาบหน้าก็พอเนาะ
แล้วสิวฟ้า
ก้อนหนึ่ง300อะค่ะ
ก็1,300เพราะฉะนั้นใช้กันหน้าคุ้มกว่า
คุ้มกว่า
นะคะก็จากสมุทรปราการแล้วตัวนี้ก็ชลบุรีสวัสดีค่ะ เนี่ยของชอบอีกละ อะไรเนี่ย
เครื่องครัวเหรอ
เครื่องครัวน่ารักอ่ะเป็นไม้ใช่ปะ
ไม้ยางพาราครับ
อุ้ยอันนี้แรงมาก
อุ๊ยให้เด็ก ให้เด็ก
อันนี้คือ
ที่วางมือถือ
เป็นลำโพงครับกระจายเสียงครับ
หรอ
อ๋อกระจายเสียงได้ด้วย
เก๋จังเลย
ด้วยกลไก
เธอเป็นที่วางมือถือแต่เป็นลำโพงกระจายเสียงเนาะ เอ้ยอันนี้เก๋
จะดังขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับจาก
ก็ประมาณ
โอม
70%
70%
อุ้ยดังขึ้นมา 70% ด้วย เฮ้ยเก๋อะอุ้ย restroom อันนี้น่ารัก
เออนี่น่ารัก
น่ารักเนาะ อุ้ยอันนี้ไม้อะไรอะ
ไม้ยางพารา
ไม้ยางพาราเลย
ยางพารา
อุ้ยดีอะจะชอบมีอีแขกชอบอันนี้
มีความไทยๆโอ้มันสวย
จะชอบ อันนี้มารับมาจากชลบุรีเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
อันนี้ก็ที่วางมือถือเนาะอุ้ยเก๋อะไรสด ดี
แผลวิทนี่บอกว่าลำมีดให้ดูหน่อย
โอ้ยตายละ เดี๋ยวต่อไปจพี่ไม้ไปทำอะไรมาเดินเที่ยวงานเธอ งาน OTOP to the Town เขามีจนถึงวันที่12 พฤษภาคมนี้ แล้วก็นี้ก็เป็นผ้าพ่อสวัสดีค่ะ เนอะ
ซับเหงื่อ
จากสมุทรปราการนะครับพ่อนี่ผ้าอะไรบ้างนี่ วันนี้เอาอะไรมาบ้าง
เป็นผ้าฝ้ายทอมือ
พอไฟทอมือ
ผ้าฝ้ายทอมือ
ใช่
แล้วก็มีผ้าทรงผ้าซิ่น สีนี้สวย ผ้าถุงสวยมากเลย จากสมุทรปราการนะก็เป็นงานฝีมือตัวเนี้ยสวย
วิลายนี้เก๋
แล้วก็ร้านนี้ก็ แล้วก็จะมีจากกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ไอ้แผนก แฟชั่นเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแวะมาดูได้
อันนี้ก็จากกาฬสินธุ์เหมือนกันผ้าไหมกาฬสินธุ์เหรอคุณแม่
ผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้ายกาฬสินธุ์ เออน่ารักน่ารักเขาก็จะมีแบบว่า อันนี้ทอมือหมดเลยเนาะ
นี่นุ่มๆมากนะเนี่ย
ของเลยโอ้
ติดสิว
ดูสิแล้วเป็นผ้าฝ้ายแบบใส่สบายอย่างเงี้ย
ที่อยู่บ้าน
เวลาใส่ไปวัดไปวาเก๋แล้วนี้สมุทรปราการสวัสดีค่ะคุณพี่นี่รองเท้าหนังจากหนังอะไรคะคุณพี่
หนังวัวครับหนังวัวครับ
หนังวัว โอ้ยน่ารักมากเลยอะ นิ่มมากเลย
อันนี้ถ้าบีบอย่างนี้นิ่มยังใช้ไม่ได้ต้องใส่แล้วนิ่ม
โอ้ support เท้าด้วย อ๋อต้องใส่แล้วจะนิ่มกว่า
เพราะว่าถ้าน้ำหนักมือเรามันน้อยแต่ถ้าน้ำหนักตัวมันเยอะกว่าเยอะ
น้ำหนักตัวมันก็จะนิ่มโอ้นี่
กดบีบ
อุ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยหนังแรงอย่างเงี้ย เย็บมือตัวนี้
เออ นี่
อันนี้ถ้าเราทิ้ง อยู่บนรถอ่ะมันโดนความร้อนมันจะไม่อ้า
ค่ะ ใช่เพราะรองเท้าหนังปกติถ้าไว้บนรถ
แต่ตัวเนี้ยทิ้งสบาย
ครูอำนวยการ
ค่ะ
เราทิ้งบนรถได้สบาย
ฟรีหรือว่าเจ๊บอกว่าก่อนนะ
เนี่ยชอบอ่ะคุณพี่ใส่แล้ว
รู้อเมริกา
ซื้อของแพงมาเยอะ
ไม่โต๊ะอำนวยการโต๊ะขาวๆโต๊ะที่มีเจ้าหน้าที่นั่ง
แผลเต็มเท้าเลย
อันนี้1,000 กว่าบาทเอง
วู ใช่ สวัสดีค่ะแม่สมุทรปราการวันนี้มาผ้าอะไรบ้าง
ช่วยแม่ซื้อหน่อยสิคะ เสื้อ
ผ้าไหมมีผ้าไทย
ผ้าส่งผ้าไหม
อุ้ยมีบงมีโบ
อันนี้ของสิริวัลนะคะเนี่ย
โบด้วยมีกระเป๋าด้วย
โบติดผมน่ารักอะ
แต่เซ็ตเนี้ยของสิริวัลลายออกใหม่นะคะ
ของใครคะ
ของไฟ
เอาของพระองค์หญิงเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้ลายใหม่
ผ้าแบบลายอันนี้เพิ่งได้มาใหม่
อันนี้ลายใหม่
อุ้ย
นี่ลายใหม่เลยแหละล่าสุดเลย
สีส้มเป็นสี
สีสด
อ๋อ
วันเกิด
มากเลย
อ๋อเหรอนี่ใครเป็นคนออกแบบคะพระองค์
ค่ะ
องค์หญิง
อ๋อท่านออกแบบเหรออุ้ย
ใช่
ท่านหญิง
อุ้ยพี่เจสซี่ถ่ายเก็บให้ท่านหน่อยเดี๋ยวส่งให้ท่านก่อน อุ้ยว่าวันนี้มาเจอ
ของท่านอ่ะโต๊ะ
ถ่ายติดป้ายได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายส่งให้ท่านดูด้วยอุ้ยน่ารักมากนี่ซื้อไปแล้วรอบนี้แล้ว
ซื้อไปแล้ว
ใช่
แต่รู้ด้วยว่าซื้อไปแล้วแล้วไหนบอกมีใบเดียววันนั้น
อันนี้ตัวอย่าง
คนละลายคนละลายอันนี้เป็นลายตัวอย่างนะเนี่ย
ขายเก่งอ่ะขายเก่งอย่ามาเลย
เก๋เก๋
เอานี่มา
แต่สวยแต่สวยหนูซื้อ ค่ะ
ช่วยฟังแม่
โอ้ยแม่ของหนู
ไม่ได้เก็บละ
แม่ไปดูกูผ้าใหม่หนูก่อนตอนนี้หนูจะไม่ หนูยังหาช่างตัดไม่ได้เลยหนูกลัวเขาเอาไปตัดแล้วมัน พอมันมีโอกาสครั้งเดียวอะพอตัดแล้วมันไม่ใช่ปุ๊บมัน
เสียของ
แล้วหนูซื้อมาแต่ละผืนคือ แต่ลายนี้สวย
อันนี้มันมี
สม
ผ้าพื้นผ้าลายนะอยู่ในผืนเดียวกัน
อันนี้ลายปลาสลิดเห็นไหม
ทอพิเศษ
อ๋อนี่เห็นนะหนูเห็นเป็นปลาละ
เปิดเลยเปิดเลยไม่ต้องเอาหลอด
ของเขาบอก จังหวัดเราเนี่ยแหละมา
ปลาหมอเอาอะไรมาปลาสลิดมาปลาหมอ
เนี่ยไงนี่ลายปลาสลิดนี่ไง
ปลาหมอ
เอาฉลาก
สมุทรกลาง
แม่บอกว่าถ้าเธอมองไปปลาหมอมันก็คือปลาหมอถ้าเธอมองไปปลาสลิดมันคือปลาสลิด
อันนี้ปลาหมอเหรอ
บาง
ปลาสลิด
ปลาสลิดไม่ใช่บางบ่อ
ปลาสลิด
อันนี้ยังไงเนี่ยแม่
ปลาสลิดบางบ่อ
อ๋อบางบ่อ เห็นมีหัวเลยจำไม่ได้
พันเองค่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ลายใหม่อันนี้คือลายอะไร
อันนี้ลายวชิระเจ้า
วชิระเจ้า
คือ
มันกดอีก
ลายออกมานานแล้ว จ้ะ
อันนี้ร่างใหม่
แต่เพิ่งทำมา
กดเย็นเอ็กเลยเดียว
อันนี้เป็นลายใหม่ของพระองค์ท่าน
เป็นเซ็ต ใช่ใช่ใช่
อันไหนฮะ
เพิ่งไปละนี่อ่ะเนี่ย สามผืน สามผืนนี่ลายเดียวกัน
แต่สีอะ
สีของท่าน
หนูว่ายาก
สีของท่าน
แต่หนูยากไงคุณแม่
คือก็ทำดีว่าก่อนแป๊ดนะอยู่ไม่ทันอ่อนลงนะฮะ
โอ้
นี่เป็นสีวันเกิด
ผิวหนูไงแม่
ขึ้นนะใส่เป็นเสื้อแบบรับประกัน
เนี่ยท่านมีลายเนี้ย เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้
ถ้ามีสีนี้ใช่ไหม
นะคะ อันนี้สุรินทร์เครื่องประดับ
ฝรั่งห่อเขาเรียกอะไรนะพี่เฟน
นะคะ สุ
รัศมีค่ะไปข้างหน้าไปข้างหน้านู่น
รินทร์ เครื่องประดงประดับนะคะ
ขอถ่ายรูปด้วยตรงนี้นึงนะจ๊ะพูดถึงนู่นแต่ไม่ต้องถ่ายแล้วเอาตรงนี้แหละ
ค่ะ
ค่ะ สวยไหม
ขอบคุณค่ะสุรินทร์เมืองช้างก็จะมี
ครั้งที่เราเจออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครั้งที่แล้วเราก็เจอร้านนี้เราเจอแล้ว แล้วจริงร้านพวกนี้แขกก็จะซื้ออุดหนุนอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
แขกถือว่าเป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์นะ
อีแขกเป็นลูกค้าอยู่แล้วไปร้านไหนก็อ๋อซื้อแล้วแขกซื้อแล้วแขกซื้อไปแล้วนะฮะและอันนี้เจียงไฮ้สวัสดีเจ้า เจียงไฮ้
เจ้า
ขายอย่างขายของแมวกะ
ขายของแมวของดอย
ขายของแมวของดอยนะฮะเก
แต่ว่าเป็นคนเมืองทำเจ้ามีตุ๊กตาเด็กดอย
ตุ๊กตาแมว คนบ้านเฮาย่าเนาะ
เจ้าแม่ละเจ้า
อันนี้มาจากเจียงไฮ้เลยเนาะ
มาจากเชียงไฮ้เลยเจ้า
นี่ทีนี้เขาก็จะมีของทุกภาคทุกอะไรตุ๊กตาแมว
เด็กดอย
ตุ๊กตาเงาะเอาแครอทมาฝากนะฮะ
แกมกับแม่
อันนี้ก็101สวัสดีค่ะ
ฉันอยู่บ้านสิ
ชุดอยู่บ้าน
มาแบบ
ไม่ร้อนนะ
ชุดนอนผู้เฒ่า
ประเด็นเรื่องของแค่เนี่ย
เราจะเรียกชุดนอนคนเฒ่าเนี่ยแหละ
เหมาะกับอากาศร้อนๆนะ
แต่อันนั้นใส่แฟชั่นเนาะสงกรานต์เสียดายไม่เจอถ้าเจอจะเจอหนูชุดนั้นละสงกรานต์
ใส่กับเข็มขัดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ยโสธรนี่ก็จะเป็นผ้านี่เขาเรียกว่าผ้าอะไรสวัสดีค่ะ ผ้าฝ้ายย้อมครามยโสธร
อันนี้เหมือนเคยมาเจอที่เซ็นทรัล
เหมือนร้านส่วนมากเนี่ยเราก็จะเจอกันหมดแล้วแล้วก็เป็นร้านที่แบบ
เดือนละครั้งก็มาเจอ
เราซื้อใช้จริงๆเราซื้อของเข้าไปจริงๆเพราะว่าบางที ผลิตภัณฑ์จากคนไทยมีอะไรเก๋ๆเยอะมากที่เราสามารถไป adapt เรื่องแฟชั่นได้สวัสดีค่ะนี่จากสมุทรปราการนี่เป็นกระเป๋าผ้าใช่ไหมคะน่ารักมากเลยอุ้ย
ลายนี้เก๋
ปลาสลิดบางบ่อ
ขึ้นชื่อ
เธอ ถูกใจจังเลยอันเนี้ย
ปลาสลิดมีตัวแม่มีตัวแม่ด้วยนะคะ
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
อุ้ยมีตัวแม่ด้วย
อันนี้คาดอก
เธอจะชอบมาก
มีคาดอกอ่ะ
กระเป๋าปลาสลิด
น่ารักไหม
อยู่เมกะบางนาค่ะ
น่ารักตัวนี้เป็นผ้าย้อมครามค่ะ
นี่ น่ารักมากเลยอ่ะอีตัวเนี้ยมันน่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
โอ
ใบนี้เท่าไหร่ครั้บเนี่ย
ใบนี้490
490ราคาดีน่ารัก
เอามาเจียว
ย้อมคราม
อุ้ยแต่ชอบอันนี้
น่ารัก ขอบคุณค่ะ
ชอบปลาสลิด ปลาสลิดน่ารักอ่ะมันดูแบบ น่ารักดี
ไปหนึ่ง
นะคะแล้วก็อีกร้านอันนี้ก็จะเป็นพะเยา
เจ้า
พะเยาคะ
เจ้า
บ้านน้องอยู่เทิงอ่ะ
โอ้ย
ใกล้ๆกันเหรอ
ใกล้กันนะเนาะ
น้ำตกภูซาง
โอ้สุดยอดถึงว่างามคนพะเยาคนเชียงใหม่
อยู่ใกล้กันเหรอ คนพะเยาคนเชียงรายงามวันนี้พะเยามากระโปรงกระเป๋านะฮะเขาป้ากันหลายรอบแล้วนะ
งามแต่ เจ้าศูนย์ราชการกับป้าเนาะ
นอกจากว่าอยู่ ศูนย์ราชการกับป้ากันเนี่ย
เจ้า
อีแขเนาะอันนี้ก็จะเป็นของอันนี้เป็นห้องว่าอย่างมาทอก็
นี่พักโต๊ะเจ้าพักโต๊ะบ้านเฮากะ
ผักโตบนะฮะปี
นะคะกะแบบมันจะเขาร่วมสมัยอะเจ้า
กิบเก๋กิบเก๋ที่แบบกรุบกริบกระปินะอุ้ย
เจ้ว่าอันเขาเท่าอีน่ะ
เนี่ย เปิดดีไซน์มาแล้วไทยแล้วใช่ระบะเท่าใจระบะเมียง
เจ้าเจ้าได้ผมเมือง
วัดสุมาเตอร์
อย่างเจ้า
นะฮักเจ้าปี
เนาะ
พะเยานี่เมืองพระเอกเยอะมากเลยนะ
ทำไม
ดาราเป็นพระเอกอะมาจากพะเยาเยอะมากจริงๆ
หรอ
อืม
นี่ไม่รู้เลยอ่ะ
เก้าเก้าที่หล่อๆเก้า
เอาหรอ แล้วเชียงรายล่ะ
วิมานหนามชื่อน้องอะไรนะ
อ๋อวิมานหนามจำชื่อไป จำมือมาขอบคุณเจ้าพี่ และอีกร้านหนึ่งอันนี้มาจากอุตรดิตถ์เลยก็จะเป็นสำหรับใครที่สายมูเตรูดาบเดิบมีดเมิดคุณพ่อก็มีหมดนะยันองค์พ่อพระพิฆเนศคุณครดมีหมดนะคะอยู่นานไม่ได้
เก่งก็เก่ง เก่ง อุตรดิตถ์
ซุ้มนี้ร้อน คนบาปคุณพ่อ คุณพ่อสลับแดดนะ
อ๋อนี่ก็เมืองพระยาพิชัยดาบหักไง
ซึ่ง แล้วงานนี้ฮะก็จะมีตั้งแต่วัน
8
นี้
ถึงวันที่
8ถึงวันที่
12
12พฤศจิกายนแล้วบนเวทีพฤษภาคม
พฤษภาคม
แล้วเวทีที่เราเห็นด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีศิลปินเนี่ยคอยทยอยนะหมุนเวียนมาทุกวันเพราะฉะนั้นใครที่ อยู่เมกะบางนาหรือว่าเสาร์อาทิตย์มาเดินเล่นเนี่ยแขอยากให้แวะมาเพราะบางทีผลิตภัณฑ์สินค้าเนี่ยถูกคัดมาแล้วแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนเราได้ด้วยชุมชนด้วยแล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยดีจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็อยากแนะนำอยากย้ำไว้สุดท้ายนะก็คือ8ถึง12พฤษภาคมนี้แล้ว ใครที่รู้สึกร้อนก็มายืนหน้าพัดลมแบบฉัน แต่มาเย็นๆก็ดีแต่ใครที่ซื้อของแล้วภายในงานเขาจะมีคูปองให้ คูปองหน้าตาเป็นแบบนี้500 บาท100 บาทเมื่อซื้อเท่าไหร่นะ
500ค่ะ500ได้
ซื้อ500ได้100
ได้ชิงโชคหนึ่งใบ
แล้วเราก็จะได้บัตรชิงโชคอย่างนี้ เขียนชื่อนามสกุลไม่อยากได้ก็ใส่ชื่อคนอื่น
อาชีพแขกก็ได้
ใส่ชื่อรัศมีแขก็ได้และเบอร์โทรศัพท์แล้ววันสุดท้าย
จับทุกวัน
จับทุกวันด้วย
ก็ทองวันสุดท้าย
แล้วทองวันสุดท้ายก็จะได้รับรางวัลไปเลยเพราะฉะนั้นงานนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนย้ำอีกทีเมกะบางนา ตั้งแต่วันที่8ถึง12พฤษภาคมนี้นะซึ่งแขกมาเดินแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้ไปขอชดใช้ค่าใช้จ่ายก่อน
ไปซื้อไว้หลายร้าน
ไปซื้อไว้หลายร้านมากเดี๋ยวจะถ่ายรูปลงให้ดูว่าซื้อจริงๆนะ ก็ยังไงก็ใครที่ดูอยู่ก็เนาะมาเดินเที่ยวได้ก็ยังไงก็แวะมาด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเอามือถือไปจ่ายเงินก่อนเนาะทุกคนใช้ของไทยมันเลิศมันเก๋จริงนะคะบ๊ายบาย